สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำแกงเทโพหมูกันค่ะวิธีทำก็ไม่ยากนะคะแกงเทโพนี้ก็เป็นแกงอีกชนิดหนึ่งที่ทำแล้วค้างคืนก็จะยิ่งอร่อยนะคะแต่เราก็จะมีวิธีที่ทำแล้วทานเลยได้ทันทีค่ะรสชาติแล้วก็น้ำแกงก็จะซึมเข้ากับก้านผักบุ้งได้ดีเลยนะคะแล้วก็ทำยังไงไม่ให้ขมมะกรูดนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เราใช้หมูสามร้อยกรัมค่ะชิ้นส่วนหมูนี้เป็นส่วนของเบคอนนะคะเป็นเศษๆเบคอนนี้เขาก็จะลอกหนังออกแล้วนะคะก็จะมีแต่มันก็จะเลือกที่มันน้อยหน่อยนะคะถ้าหากว่าชอบส่วนที่มันมันก็เลือกสามชั้นนะคะแต่ถ้าหากว่าไม่ชอบมันมากก็ใช้ส่วนที่ไม่มันส่วนไหนก็ได้นะคะสันคอก็ใช้ได้จะหั่นเป็นชิ้นหนาๆหน่อยนะคะเพราะว่าจะต้มผักบุ้งนานนิดนึงค่ะ แล้วก็ตัดด้านที่แข็งๆด้านล่างออกนะคะ เราก็ใช้มือขยำก้านผักบุ้งให้น่วมนะคะเพื่อที่จะให้น้ำแกงซึมเข้าก้านผักบุ้งได้ง่ายค่ะจะได้เข้าเนื้อได้เยอะๆ แล้วก็มาเลือกส่วนที่อ่อนๆเสร็จแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆให้พอดีคำนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดกับลูกมะกรูดนะคะใบมะกรูดก็ใช้ประมาณ สามสี่ ใบค่ะลูกมะกรูดหนึ่งลูกค่ะฉีกใบมะกรูดไว้แล้วก็ผ่าลูกมะกรูดไว้เอาเม็ดออกด้วยค่ะ เตรียมวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงให้เรียบร้อยนะคะจะมีหมูผักบุ้งล้างน้ำให้สะอาดนะคะพริกแกงใบมะกรูดลูกมะกรูดเครื่องปรุงที่จะใส่แล้วก็กะทินะคะเราใช้กะทิสำเร็จรูปห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าเพิ่มอีกครึ่งถ้วยหรือประมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ตั้งหม้อแล้วก็จุดไฟเลยนะคะ เอากะทิใส่ลงไปส่วนหนึ่งนะคะเคี่ยวให้เดือดประมาณหนึ่งส่วนสามของกะทิที่เตรียมไว้นะคะถ้าหากว่าใช้กะทิสดก็นำหัวกะทิลงไปเคี่ยวให้เดือดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่ะ กะทิเดือดพล่านดีแล้วนะคะเราก็เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมนะคะ ผัดจนหอมดีแล้วนะคะแล้วก็ เดือดพล่านแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็หมูลงไปทีเดียวเลยค่ะ ผัดจนหมูสุกสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าน้ำกะทิน้อยไปก็เติมทีละนิดนะคะ พอหมูสุกแล้วทยอยเติมกะทิไปได้เรื่อยๆเลยนะคะจนหมด แล้วก็ใส่น้ำเปล่าที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บ เกลือประมาณ หนึ่งส่วนสาม ช้อนนะคะ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก คนให้เครื่องปรุงกระจายให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็รอให้เดือดอีกทีหนึ่งค่ะ พอเดือดดีแล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ กดผักบุ้งให้จมๆนะคะ เดี๋ยวต้มไปสักพักผักบุ้งก็จะสลดเองนะคะ เราทานผักเยอะค่ะ เราก็จะใส่แน่นๆอย่างนี้เลยค่ะ พอเดือดมากๆเราก็จะเบาไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ พอต้มจนผักบุ้งสลดได้ความนิ่มที่พอใจแล้วเราก็จะบีบน้ำมะกรูดใส่ลงไปให้หอมนะคะ อย่าบีบแรงมากไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ขมได้ แล้วก็เม็ดก็เอาออกให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขมได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่ลูกมะกรูดที่บีบน้ำแล้วลงไป ปล่อยให้เดือดอีกแค่แป๊บเดียวพอค่ะ แล้วก็ปิดไฟ จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ